สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ผม Moribear ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับ เกือบเดือนกว่าแน่ ทุกคนเคยเป็นกันไหมครับผม ไม่มีเกมจะเล่นเลยช่วงนี้อยากจะเล่นเกมที่มันเนื้อเรื่องยาวๆจัง หรือ อยากจะเล่นเกมแนวโปเกมอนในคอมจังเลย อะไรทำนองนี้ครับผม และในวันนี้กับผม Moribear จะมาแนะนำและรีวิวเกมเกมหนึ่งให้ผู้ชมทุกท่านได้รู้จักกันนะครับผม ซึ่งเกมนั้นมีชื่อว่า Temtem เพื่อนรักนักผจญภัยนั่นเอง เกมนี้เป็นเกมแนว อาร์ พี จี Turn Based และ Open World นะครับผม เกมนี้ลงให้กับเครื่อง พี ซี PlayStation โฟร์ แล้วก็ PlayStation ไฟว์ ตัวเกมยังเป็นเกม Early Access อยู่ แต่ตัวเกมนั้นทำออกมาได้ดีมากๆ เลยอยากจะแนะนำและรีวิวให้รู้จักกันนะครับผม การให้คะแนนของผมนั้นจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักๆ หนึ่ง Story สอง Gameplay สาม Performance หากไม่ถูกใจใครนั้น ขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ Story เราจะได้รับบทเป็นตัวละครตัวละครหนึ่ง ตัวละครตัวนี้จะชื่ออะไรก็ได้ แล้วแต่ที่เราจะสร้างเลยนะครับ เราจะได้อยู่ในเมืองเมืองหนึ่งที่มีชื่อว่าซาด้า เป้าหมายของเราก็คือการเป็นเต็มเต็มเมอร์และพิชิตยิมทั้งหมด พอเราออกมาจากบ้านเท่านั้นแหละ ก็จะได้พบว่าชาวเมืองของเรานั้นมาต้อนรับเราเป็นอย่างดี และแสดงความยินดีกับเราที่เราจะได้เป็นเต็มเต็มเมอร์ เราจะได้พบกับศาสตราจารย์คอสตาตินอสและแม็กซ์
ไอ้นี่แหละตัวแสบ
ที่จะมารับเราเพื่อที่จะไปเลือก TEMTEM ของเราหรือเพื่อนรักนักผจญภัยของเรานั่นเอง มีให้เลือกทั้งหมดสามตัว
แต่สามารถได้แค่ตัวเดียวนะ
มีเต่า ลิง และเอ่อ
ตัวอะไรวะเนี่ย
และการผจญภัยของเราก็ได้เริ่มขึ้น เราจะได้ออกไปผจญภัยในโลกกว้าง สถานที่หลายๆอย่าง ที่เรายังไม่เคยไปสำรวจมาก่อน และแน่นอนเราต้องเป็นเต็มเต็มเมอร์ให้ได้ แต่ตัวเกมนั้นยังเป็นเกม Early Access อยู่ จึงบอกไม่ได้ว่ามันสมบูรณ์แบบแล้ว แต่เท่าที่ผมเล่นมานั้น ผมรู้สึกว่าตัวเกมนี้สนุกเลยทีเดียวนะฮะ ครบทุกรสชาติ แบบว่าดูเดือดแต่ไม่เลือดพล่าน <laughs> Gameplay เกม อาร์ พี จี ขึ้นชื่อว่าเป็นเกมดูดเวลาอยู่แล้ว เราจะเสียเวลากับอะไรบ้าง เราต้องไปตามหา Temtem เพิ่ม และเก็บเลเวล เพื่อให้ Temtem ของเรานั้นเก่งขึ้น เพื่อที่จะให้ผ่านเนื้อเรื่องที่มันยากขึ้น หรือพูดง่ายๆก็คือ เกมนั้นจะยากขึ้นเมื่อเราผ่านเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนั่นเองครับ แต่ที่พูดมานั้นยังไม่ใช่ทั้งหมดนะ Temtem ของเรานั้นยังมีการบอกเพศและก็การบอกธาตุ แต่ที่ว่าว่ามานั้นระบบเกมนั้นก็คล้ายโปเกมอนหมดเลย แต่สิ่งที่ผมชอบมากแล้วก็ทำให้ผมติดมากๆเลยก็คือ เกมการเล่นอย่าง Battle นั่นเอง Battle นั้นไม่ใช่ว่าใครจะเล่นง่ายๆก็ได้ ไม่ใช่ว่าเราจะเอาตัวอะไรมาก็ได้ แต่ว่าเราต้องวางแผนเพื่อจะให้รู้ว่าตัวไหนแพ้ธาตุอะไร ตัวไหนชนะธาตุยังไง เกมนี้มีการแพ้ชนะธาตุกันด้วย ไม่ว่าจะเป็นธาตุไฟอาจจะแพ้ธาตุน้ำ ธาตุน้ำอาจจะแพ้ธาตุพืช ธาตุพืชอาจจะแพ้ธาตุไฟ ประมาณนี้ครับ หากการผจญภัยของเรามันยากลำบากเกินไป เราก็จะมีตัวช่วย อย่างเช่น ซื้อเบรม โทนิก หรืออีเทอร์ สิ่งพวกนี้จะทำให้เราเล่นเกมง่ายขึ้นครับ และไอเทมในเกมยังมีอีกมากมาย ผมคงบอกได้ไม่หมดนะ คุณต้องลองไปเล่นเองแล้วล่ะ <laughs> หากเราเล่นไประดับหนึ่งแล้ว เลเวลเต็มๆของเรานั้นสูงขึ้น เขาอาจจะสามารถวิวัฒนาการได้ด้วยนะ เจ๋งใช่ไหมล่ะ เอ๊ะ มีอย่างหนึ่งที่ลืมบอกไปสินะ เกมนี้ไม่ใช่แค่เกม อาร์ พี จี ธรรมดานะ มันคือเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ยังไงล่ะ เราสามารถเล่นกับเพื่อนเราได้นะ ในการ co-op กัน หรือว่าเราจะไป battle กับเขาก็ได้ แต่ว่าถ้าแน่ๆจริงนะก็เข้ามา ประมาณนี้เลย บอกเลยว่าเกมการเล่นเนี่ยสนุกมากๆเลยครับ ติดใจสุดๆ the best สุดยอด บอกเลย ที่พูดมานั้นยังไม่หมดเลยนะ คุณต้องลองไปซื้อเองแล้วล่ะ <laughs> Performance ผมว่าหากผมจะตัดสินโดยที่ไม่คิดคำนึงถึงว่ามันเป็นเกม Early Access อยู่ ก็คงจะใจร้ายเกินไปเนาะ ถึงแม้ตัวเกมยังจะเป็น Early Access แต่ว่าตัวเกมนั้นลื่นไหลมากๆ ไม่มีสะดุดเลย เล่นไปเพลินไป สนุกมากๆอยู่ครับ ถือว่า performance ออกมาใช้ได้เลยทีเดียวนะ มันจะมีบางช่วง อันนี้เป็นอาการที่ค่อนข้างแปลกนะครับผม ซึ่งผมเจอบ่อยมากก็คือ อาการคนโชว์อภินิหาร จริงๆ งงปะล่ะ เขาสามารถเดินโดยที่ไม่ต้องใช้ขา หรือเขาสามารถข้ามกำแพงได้ แต่ว่าก็ไม่ได้มีผลอะไรกับเกมมากนัก แต่ที่ทำให้ผมเซ็งมากๆเลย และเป็นแค่บางวันเท่านั้นก็คือ อาการเซิร์ฟล่ม ส่วนมากเซิร์ฟมันจะไม่ค่อยล่มหรอกนะ แต่ว่าล่มทีล่มเป็นชั่วโมงเลย นานกว่าจะได้แก้ แล้วตอนเรากำลังจะพิชิตยิมได้อย่างเงี้ย ดันมันล่มซะก่อน มันขาดตอนนะ อารมณ์มันต้องถึงสิ อันนี้อารมณ์ไม่ถึง เซ็ง แต่ก็ไม่ได้ข้อเสียอะไรมาก รอหนึ่งชั่วโมงก็สามารถเล่นได้นะครับผม แต่โดยรวมแล้ว เกมที่มีชื่อว่า Temtem ที่ยังเป็นเวอร์ชัน Early Access นี้ ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยครับ ถ้าคิดว่ามันน่าจะเป็นเกมเต็มแล้ว ทำได้ดีขนาดนี้ เกมเต็มก็คงจะสนุกขึ้นแน่นอนนะฮะ ผมว่าอย่างนี้เลยนะ <laughs> มาถึงช่วงสรุปแล้วนะฮะ สรุปก็คือ เกมนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์คุ้มมากอยู่นะครับผม เป็นเกมที่สามารถเล่นได้เพลินๆ เล่นเป็นร้อยชั่วโมงยังได้เลย ผมบอกเลยว่า ซื้อมาไม่ผิดหวังครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเกม Temtem by MORI เย้ เป็นคลิปแรกเลยนะครับที่ทำอย่างนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ MORI คนน้อยคนนี้ด้วยนะครับผม และสำหรับวันนี้ MORI ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ เจอกันจ้ะ
僕は正義ですよ。